สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ในตอนเย็นๆ 16-17 นาฬิกาแล้ว แต่อากาศยังร้อนจัดอยู่นะครับ 42 องศาแม่ มันร้อนตับแลบ <laughs> ร้อนหูร้อนตาไปกับข่าวทั่วประเทศกันแล้วครับ ช่วงนี้ไม่เป็นไรครับ มาตาม ติดตามตัวเลขของเรานะวันที่ 16 พฤษภา จะมาตัวไหนนะฮะ เราจะมาตามเลขจับรหัส อีกตัวหนึ่งนะ สูตรนี้ก็เข้านะ เรามาตามดูว่า700มายืนรอออก06 699มายืนรอออก1992 2มายืนรอ ถ้า2มายืนรองวดนี้แล้ว ตัวไหนที่จะจับเข้าคู่กับ2นะ4กับ8ใครจะเก่งอ้าวตามชมเลยนะครับผม นะครับผม เขียนจั่วหัวก่อนนะเลขจับรหัส จับรหัส2ตัวบนนะฮะ เอา2ตัวบนให้อยู่หมัดซะก่อนนะครับ16 พค 6 6สูตรนี้มีวิธีจับง่ายๆนะไม่ยาก เดี๋ยวจะทำให้ดูสักงวด2งวดนะ 9 8 4 9 0 6 7 1 กับงวด8 4 3 0 1 9 6 5นะฮะ เดินที่หลัก6นะครับผมตัวตั้ง เดินที่หลัก6นะฮะ เดินยังไงนะ6เดินยังไง6 9 2เดินรถนะฮะ 581 470 ลดลงมาอีก369จบแล้วนะ6 5 4 3มันจะไล่ลงมาเรื่อยๆนะ6 5 4 3แต่ตัวที่แถวที่2ทำไม9มาจากไหนใช่ไหม9ก็เดินรหัสจาก6นี่แหละ6เป็น9 9ก็เป็น2นะ6 9 2 5 8 1 4 7 0 3 6 9นะฮะ เราก็จะเขียน รหัสเสร็จนะฮะ เราจะใช้วิธีนี้นะจับ จะทำปีกกาไว้นะ5 9 1 3 7 9นะ ถอดออกมาเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเป็น9เป็น5เป็น1ตัวนี้เป็น7เป็น3เป็น9นะฮะ เอาห้องบนนี่ จะต้องมาใส่กันนะฮะ6 9นี่จับ9เป็นหลักนะฮะจะต้องมา95กับ91นะตัวนี้จับ7เป็นหลักกับ7 3 7 9นะครับผม พอเราจับตัวเลขเราก็จะได้ฝั่งนี้ได้9 5 5 9 9 1 1 9ฝั่งนี้ก็7 3 3 7 7 9 9 7ตัวเลขมันเดินเข้าที่19นะเห็นไหม ทางงวดต่อไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เราก็ตั้งเอาที่หลัก9นี่แหละ9 2 5 8 1 4 7 0 3 6 9 2นะได้ตัวเลขตัวไหนบ้างนะ ถ้าเราถอดออกมาก็จะถอด2นี่แหละ2กับ8นะ ตัว915มันออกไปแล้วนะ ถ้าถอดทางนี้ก็ถอดที่602 2 8 4 0 6 2เราลองดูซิว่ามันจะมาตัวไหนนะ เราก็จะได้ตัวเลข 2882 2442ฝั่งนี้ก็ 0660 0220ได้8ตัวครับ6บวก3 901นี่งวดที่แล้วมันเป็นเลขวิ่งนะ901วิ่ง901เรามาครบเลยนะ109ไปซะอย่างนั้น019เอางวดนี้9บวก2 2 3 4ต้องมาตัวนะ2 3 4ติด2นี่มานะติด4มานะ2882 2442นะไม่ทิ้งนะ4ตัวนี้ให้ระวังให้ดีนะฮะ อีกตัวหนึ่ง0220มาได้ไหมนะ อาจจะมาได้นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลที่จับได้เด่นจริงๆนะ เรามาดูตัวนี้นะมา91แทนที่จะเป็น591นะจับมัดคอกันไม่มานะ เรามาตามดูงวดนี้ ถ้าจับมัดคอกันนะครับผม เราก็จะได้ตัวเลข8 2 4 8 4 2ให้ระวังนะ7 2 4 7 4 2หรืออาจจะมาที่482ได้เหมือนกันนะ เลข3ตัวครับผม ชอบ724 742นะ824 842ชอบนะ เอาไว้หยิบลอตเตอรี่กัน นะครับลอตเตอรี่ลงแผงอีกวันสองวันก็หรือจะไปสั่ง เอาลอตเตอรี่รางวัลก็ มีตัวเลขในใจหรือยังถ้าไม่มีก็ ลองจับ824 842 724 742กันลองดูนะ ชุดนี้สำคัญนะถ้าสูตรจับตัวบน รหัสนี้เข้านะนี่เห็นไหมงวดที่แล้วมันเข้านี่เห็นไหม591นะ ตัว5นี่เราเปลี่ยนมันเป็น0ได้นะเพราะว่า0กับ5เลขแทนกัน ถ้าเปลี่ยนเป็น0ก็091เข้าพอดี019ตัว8นี่เป็น3นะ342นี่ได้342นี่ได้ มีหลักหนึ่งที่ไม่เขียนให้342นะ เขียนเล็กๆไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เราใช้เลขแทนกันนะ8กับ3นะครับผม เขียนเล็กๆไว้ตรงนี้นะ3ตัวก็ลองดูนะตัวเลขไม่น้อย ไม่มาก อาจจะจับได้หรือไม่ได้เวลาไปลงแผงนะครับผม มีแค่นี้ครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมโชคดีมีสุข จับลอตเตอรี่ออกจาก แผงกันได้เลยนะครับผม ไปแล้ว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 